อุปกรณ์ไฟฟ้าอันหนึ่งมีตัวต้านทาน x ซึ่งต่อขนานกับตัวต้านทานอื่นๆ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วเขาบอกว่า x ต่อขนานกันกับอันอื่น อีกสามตัวดังรูปเนาะ แล้วใช้โอห์มมิเตอร์วัดคร่อมจุด เอ บี อ่านค่าได้ สอง โอห์ม ถามว่า x เป็นกี่โอห์ม นั่นก็คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือ สี่ ตัวเนี้ย x กับอีกสามตัวที่เหลือขนานกัน แล้วเท่ากับ สอง โอห์ม ทำให้ x เป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยอันนี้ จากอะไรเอ่ย มันต่อแบบขนาน ความต้านทานรวมก็คือ หนึ่ง ส่วน R รวมเท่ากับ หนึ่ง ส่วน R แต่ละตัวบวกกันเนาะ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย หนึ่ง ส่วน R รวมก็จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน x บวก หนึ่ง ส่วน สิบห้า โอห์ม บวก หนึ่ง ส่วน หก โอห์ม บวก หนึ่ง ส่วน สิบ โอห์ม และเขาบอกว่าวัดได้เท่าไหร่เอ่ย สอง โอห์ม ดังนั้น หนึ่ง ส่วน R รวมก็คือ หนึ่ง ส่วน สอง โอห์ม นั่นเองนะครับ คราวนี้เราต้องการหา x แล้วก็ย้ายตัวที่เหลือไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน สอง โอห์ม ลบวงเล็บนี้นะครับ อ่ะ เราทำส่วนให้มันเท่ากันให้เป็น สามสิบ นะครับ อันนี้ก็คูณ สอง คูณ สอง ตัวแรกนะครับ คูณ สอง ทั้งบนและล่างก็จะเป็น สามสิบ ตัวที่สอง คูณ ห้า ทั้งบนและล่าง ทั้งเศษและส่วนเนาะ อันที่สาม คูณ สาม ทั้งบนและล่างก็จะเป็น สามสิบ เท่ากันแล้ว ดังนั้นก็จะได้อะไรเอ่ย คำตอบคือ x เท่ากับ หก มายังไงเอ่ย เรามาดูกัน ก็จะเป็นอะไรเอ่ย หนึ่ง ส่วน สอง ลบ หนึ่ง อ่า ข้างล่างเป็น สามสิบ เป็นเท่าไหร่เอ่ย สอง บวก ห้า บวก สาม มันก็คือ หนึ่ง ส่วน สอง ลบ สิบ ส่วน สาม ก็คือ หนึ่ง ส่วน สาม เป็นเท่าไหร่เอ่ย สาม ลบ สอง ส่วน หก ใช่ไหม ทำเศษส่วนให้มันเท่ากันก็คือ หนึ่ง ส่วน หก หนึ่ง ส่วน x คือ หนึ่ง ส่วน หก นะครับ ดังนั้นก็แน่นอนว่าอะไรเอ่ย x คือ หก โอห์มนั่นเอง ข้อนี้จึงตอบข้อ ดี